มา test ใบเจีย สี่ นิ้ว หก มิล ktx นะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะลอง test ให้ดู ค่ะ เราจะมาสอบถามพี่เขานิดนึงเป็นยังไงบ้างพี่ใช้งาน ไม่เด้งเนี่ยไม่กระทาน และลูกไฟความคมถือว่าใช้ได้เนาะ เรามาดูตัวชิ้นงานนะครับ ที่ลอง test ดู พี่เขาบอกคมดีอยู่ แล้วก็นุ่มมือไม่ไม่กระเด้งเนาะพี่เนาะ การกินเนื้อการอะไรดีกว่า ดีกว่าตัวเดิมเนาะ ลงไวอยู่ อ่ะขออีกสักรอบพี่ ลูกพี่นะ สังเกตลูกไฟนะครับ ขึ้นประมาณนี้ แสดงว่าการกินเนื้อค่อนข้างโอเคอยู่ นะครับ ที่สำคัญ feeling ที่เกิดขึ้นคือพี่ช่างบอกว่าไม่มีกระเด้งไม่มีสะท้านเนาะ อ่า ถือว่าเยี่ยมเลยนะพี่เนาะ อ่า ที่วันนี้เรามาที่สมบูรณ์ทรัพย์ท่อพักนะครับ จะทำเรื่องท่อทั้งหมด รถยนต์ หลายๆอย่างนะครับ โอเค ขอบคุณมากลูกพี่ครับ